สวัสดีค่ะ มาพบกับออแอ๋สไตล์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะอ๋อจะพามาเดินเล่นที่เทอร์มินอลนะคะ ที่โคราชนี่เองค่ะ วันนี้อ๋อจะมาซื้อชุดทำงานนะคะ ของอ๋อแล้วก็ของแฟนนะคะเพื่อนๆ วันนี้รถติดมากค่ะเพื่อนๆ เทอร์มินอลก็คือจะอยู่ไม่ห่างจากบ้านเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้รถติดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะกว่าจะเคลื่อนไปได้ ก็คือวันนี้เป็นวันหยุดนะคะเพื่อนๆอ๋อก็เลยว่าก็จะแวะมาซื้อชุดทำงานสักหน่อยนะคะ ก็จะถึงทางเข้าห้างกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เทอร์มินอลก็อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเรานี่เองค่ะ จะไปจอดรถที่ลานจอดรถนะคะ อ๋อขึ้นลิฟต์มาที่ชั้นสามนะคะ เป็นชั้นที่เป็นโซนเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าค่ะ ก่อนไปซื้อเสื้อผ้า อ๋อก็แวะซื้อรองเท้าแตะนะคะ เพราะรองเท้าแตะอ๋อขาดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาถึงชั้นนี้เนาะ คือชั้นนี้เขาจะจัดเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลย แต่ละชั้นเขาจะจัดไม่เหมือนกันนะคะ ที่เทอร์มินอลโคราชนี้ อ่าอ๋อสะดุดตานะคะกับชุดทำงานนะคะ ชุดนี้เลยสวยไหมคะเพื่อนๆ ก็อ๋อจะใส่สไตล์นี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นชุดทำงานผู้หญิงที่อ๋อใส่นะคะ แล้วก็จะมาเลือกกางเกง วันนี้เราจะเอากางเกงสีดำ เสร็จแล้วก็จะมาดูเสื้อผ้าให้แฟนนะคะ ชุดทำงานแฟนเนาะ อ่าแฟนจะใส่เป็นเสื้อเสื้อเสื้อเชิ้ตนะคะ อันนี้จะเป็นร้านประจำของแฟนอ๋อเองค่ะ เขาไม่ได้มาด้วยนะคะ แต่ว่าเขากำชับว่าต้องเป็นร้านนี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นร้านประจำของเขาเอง วันนี้เราก็จะเลือกเป็นอ่าสีฟ้าอ่อนนะคะ แล้วก็สีโอรสให้แฟนนะคะ อ๋อซื้อให้สองตัวค่ะ เพราะว่าชุดเดิมก็ยังมีค่ะ อันนี้จะซื้อไปสำรองไว้นะคะเพื่อนๆ ก็จ่ายตังค์เรียบร้อยนะคะ แฟนจะใส่เป็นไซส์ M ค่ะ ก็เสร็จแล้วอ๋อจะเดินไปดูอะไรนิดหน่อยค่ะ ว่าจะทำเล็บเจลค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเล็บมาสองอาทิตย์แล้วค่ะ แล้วก็จะมาดูเสื้อผ้าด้านนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ดูของใช้ดูอะไรด้วยเนาะนะคะเสร็จแล้วก็จะทำเล็บได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ของที่แฟนสั่งเนาะ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย